แกฉันตื่นตั้งแต่ตี 5เท่ากับว่า <coughs> ฉันนอนตอนตี 1กว่า ฉันตื่นตี 5ฉันได้นอนประมาณ4ชั่วโมง ฉันได้นอนประมาณ4ชั่วโมง สภาพฉันแบบเสียงฉันไม่ดีเลย เสียงฉันแย่มาก ฉันไอด้วย <coughs> อากาศเย็นแล้วฉันแบบ แย่ไม่ดีเลย เราจะบอกว่ากลางคืนคือกว่าจะได้นอนเนี่ย กว่าจะหลับคือช้ามากเลย เพราะว่า ห้องมันเหม็นบุหรี่ แกห้องมันเหม็นกลิ่นบุหรี่ติดอยู่ในที่นอน คือฉันเหมือนจะเป็นภูมิแพ้อากาศอะ ฉันนอนแทบไม่หลับเลย ต้องคุมโปง กว่าจะนอนหลับได้ ใช้เวลาสักพักหนึ่ง แล้วแบบว่า <coughs> อากาศเช้าเนี้ย วันที่ 28 อากาศ 13 องศามีฝน แต่คนในทัวร์ฉันใส่เสื้อสายเดี่ยวกับเสื้อสเวตเตอร์บางๆ ส่วนฉัน <coughs> เสื้อสองชั้นจ้ะ ไม่ไหว